เช้าแล้วนกดังนวลมันสวย นกดังนวลแต่ละตัวหนากินหนึ่ง ไข่แดงใครๆก็เรียกชื่อผมว่าไข่แดง ไม่เป็นไรครับอยู่ในเกาะกับผมห้าปูห้าปลาเนี่ยบ่ายๆคนเดียว วันๆก็มองตาทองเหล นี่ไอ้เพื่อนนี่เพื่อนไปซื้อห้วย ไปซื้อซ่องกาวมาคืนฟันดี ก็ถูกห้วยสบายเลยนะ ให้ซื้อซ่องกาวยังไม่มาทีเลยไอ้บ้าว
<laughs>
ได้ไหมอ่ะห้วยอ่ะ
ไม่ได้กลับมาทำไมนี่ ไปซื้อของมันก็ต้องได้ของนี่ ไม่ได้ของก็จะแลนมาทำไมนี่
มึงคนตายหรือว่าคนสุพรรณนี่
คนตาย
คนตายแรกไม่ชับลาว
โอ้ยก็แรงอะพันนี่นี่ใจแรงพันไหนอะ
เดิมๆคนที่ไหนนะ
เดิมๆคนนคร
โอ้นครศรีธรรมราช
นายก เกิดที่นครศรีธรรมราช
อ๋อ
มาโตนครนายก โตในเขื่อนท่าด่าน ว่ายน้ำเล่นอยู่ในเขื่อน
โอ้มึงคนสุพรรณเนี่ย
คนนครคนใต้
นี่คนดอนซักคนสุราษฎร์ได้ไหมห้วยอ่ะ
ไปได้เลขเด็ดมาจากไหน
เมื่อคืนฟันดีแล้ว
มึงฟันว่าอะไร
เมื่อคื
ฟันว่าอะไร
นฟันมาไปเดินไปกลางทุ่งเนี่ย
เมื่อคืนมึงนอนนะ
นี่มึง นั่งมอไซค์ไปตลาดนะ
นั่งมอไซค์หันหลังไป
ถึงว่าเนี่ย ผมมองเนี้ยผมมองนะ
ได้
ทำไมไปช้าจัง
โอ้ยนี่ก็ได้เร็วแล้วนี่
เออแวะเทปเปล่า ไงอ่ะห้วยอ่ะ
ได้แล้วมึงฟันอะไร
งู
งูอะไร
ฟันเห็นงู
งูอะไร
งูเห่า
มึงโกหกกูแล้วนี่
เอาโกหกแบบเรือ
กูอายุ40แล้วนี่
เออ
มึงบอกว่าฝันเห็นงูเห่า
งูเห่า
กูนี่เกิดมาไม่เห็นงูเห่ากูเคยเห็นแต่หมาเห่า เพื่อนกันนะอย่าทำร้ายจิตใจอย่าทำร้ายจิตใจกันเลยมีอะไรพูดกันตรงๆนะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
ไก่แค่
โกหกกูดิ
ไก่แค่งูเห่านี่
มึงพูดเองว่างูเห่า
กูไม่ฝันเห็นงูเห่าแล้ว กูฝันเห็นงูสิง
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นงูสิง
กูดูใต้ท้องมันนี่ใต้ท้องมันจะถลอก
มันเกี่ยวอะไรวะ
เพราะงูสิงเนี่ยมันเลื้อยจากสิงห์บุรีมาถึงปากใต้เนี่ยท้องมันถลอก ตรงๆเลยให้ไปซื้อหวยซ่องกาว ได้ไหม
แสดงว่าดวงมึงดีแล้วนี่เพิ่งมีเพื่อนอย่างกูมึงสบายใจเลยก็บอกแล้วไงคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่กูรอด
ซ่องกาว
ซ่องกาว
ได้ไหม
ซื้อมาสองกูเลย ซ่องใบ เฮ้ยมึงถูกมึงซื้อเฟอร์รารี่ให้กูกันหนึ่งนะ
กูซื้อสองตัวนี้
ถ้ามึงถูกสองตัวมึงซื้อเฟอร์รารี่ให้กูกันกูอยากกลับเฟอร์รารี่เหมือนคุณปูมเขา เฟอร์รารี่ติดแก๊ส
เฟอร์รารี่ประหยัด
จะต้องติดแก๊ส
ติดแก๊สแต่ว่าคงไม่ถูกแล้วล่ะ
ทำไมถึงไม่ถูก
ก็กูบอกให้มึงซื้อ29
กูก็ซื้อ29
นี่มึงซื้อ99
มึงนะไก่แดงมึงเป็นคนบอกกูเอง
เออไอ้บ่าว
ว่ากูไปซื้อ29
เออกูบอกมึงซื้อ29
กว่ากูจะได้29นี่กูเดิน 3-4 ตลาด นี่กูทำเพื่อมึงกูซื้อ29
นี่สองใบเลยมึงซื้อ99กูบอกมึงซื้อ29
มึงไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหม
เอ้า
มึงบอกกูว่า
ไอ้บ่าวไปซื้อล็อตเตอรี่ให้พี่หน่อย
อันนี้ไก่แดงบอกบ่าว
เออ
ไปซื้อเลข
29
กูก็ต้องไปตลาดเพื่อไปซื้อให้มึง
มึงก็ไปตลาดที่ก็ช่างหรอกแต่ว่า29นี่มึงซื้อ99
มึงไปพูดกับใครเขาก็ต้องว่ามึงโง่
มึงไม่ยาวกูบอกว่ามึงซื้อ29
มึงบอกกูซื้อ29 กูก็ซื้อ29
เออ ไม่ใช่29ได้ยังไง
ก็นี่29
นี่มันละ99
ไก่แดง
เออ
เลขอะไร
9
มีกี่ตัว
สองตัว
อันนี้เลข
9
อันนี้
9
29ไหม
2
9ไม่ปิดหรอก กูจบป.6 กูรู้29ก็คือ29กูนับดูแล้วว่า29แน่ๆ มองกูเหมือนไม่พอใจ
นี่ถ้ากูให้มึงไปซื้อนะ79นี่มึงเอาเลข9มา7ตัวเลย
ล็อตเตอรี่เขามีแค่6 ตัว 7 ตัวก็เกินนะดิเพื่อถูกเขาว่ากันทุกข์กะลาภ ถูกป่ะ คนเราตอนนี้กำลังทุกข์นะเดี๋ยวพอตรวจล็อตเตอรี่อาจจะได้ลาภก็ได้ แต่ถ้าได้ลาภมึงต้องเตรียมซื้อข้าวเหนียว
ลองฟังดู
ต่อไปเป็นการประกาศผลเลขท้าย2ตัว
เอาละ29กูว่าจะต้องเชียร์ให้เป็น99
29มึง99มึงก็ไม่ถูกดิเว้น มึงต้องเจียเป็น29
ฟังต่อนะ
เอา
ขอเชิญเฮียกงเป็นผู้ล้วงลูกปิงปอง
ทำไมต้องเอาเฮียกรมมาล้วงวะเฮ้ย
เลขที่เข้า
ออก โอ้
โอ้ย เลขที่ออก ใครอยู่ในบ้านบ้าง
ไม่ได้กดออด
2 9 2 9
ไง โอ้โห ใจเย็น มึงถูกล็อตเตอรี่29มึงนี่โชคดีจริงๆไงเพื่อนรัก มึงถูกล็อตเตอรี่แล้ว
มันจะถูกอย่างไรเนี่ยเขารถที่มาออก29
เมื่อกี้มึงก็ได้ยินอยู่
อ้าว ก็มันออก29ไง
ก็29ไง
มันไม่ถูก
มึงก็ไปรับตังค์ดี
มันออก29
เฮ้ยมึงพูดถูกแล้วเพื่อน โชคดีมึงโชคดีจริงๆเลย กูนึกแล้วมึงฝันเห็นงู นี่ไงมึงโชคดีเดี๋ยวไปรับตังค์ ไป จริงๆแล้วเราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้เพราะว่าเรามีในหัว
เดี๋ยว มึงจะพูดว่าไงนะ
เราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้
ไม่ถูกได้ไงมันออก29มึงก็ได้ยิน นี่กูเก็บไว้แล้วกัน
มึงอย่าคิดมากนะคนเรามันทุกข์กะลากแค่นั้นเอง
มึงคิดได้ไงไปซื้อ99
มึงให้กูไปซื้อเลขเลย
เอา29
แค่นั้นก็จบแล้ว
แต่ว่าครับ
นิด
มัน29หรือว่า99
29 เป๊ะเลย
สองเก้า
ต้องขาว
นี่มันชัดๆเลยนี่ไอ้ไข่แดง
สองเก้า
แต่สองเก้านี่ไงนี่อะไร
เก้า
นี่อะไร
เก้า
เป็นอะไร
สองเก้า
นั่นนี่
ต้องขาว ชัดแล้ว
เอาละไข่แดง
ครับผม
ดูแลอู้อี้ไว้อย่าให้มันหนี
ครับผม
เข้าใจไหม
เจ้าหานิด
อะไรนี่
สองเก้า สองเก้ามึงซื้ออะไรมึงซื้ออะไร
สองเก้า
สองเก้านี่เต็มเต็มนี่ โอ้ยเดียวเลยมึงซื้อกี่ใบ
สองใบ
สองใบโอ้โหสองใบ สองใบใบ 2,000
4,000
ใบ 2,000มึงซื้อสองเก้าเนี่ย
สองเก้า
ใช่ไหมใช่
ไอ้เหี้ยรวย
สองเก้าแบ่งกันเลย
เฮ้ย